สวัสดีค่ะ มาพบกับเรื่องสิทธิเด็กชั้น ป ห้า ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนมารับฟังเพลงสิทธิเด็กกันก่อนเลยนะคะ
สิทธิพื้นฐานนั้นมีอยู่สี่ข้อใหญ่ของพวกเราเด็กพวกเราเด็กพวกเราเด็กทั้งสาวทั้งบ่าวทั้งตัวเล็กทั้งตัวน้อยค่อยๆท่องจำต้องช่วยจำช่วยกันจำสิทธิพื้นฐานนั้นมีอยู่สี่ข้อใหญ่ของพวกเราเด็กพวกเราเด็กพวกเราเด็กทั้งสาวทั้งบ่าวทั้งตัวเล็กทั้งตัวน้อยค่อยๆท่องจำต้องช่วยจำช่วยกันจำว่ามีอะไร สิทธิข้อหนึ่ง นั้นมีชีวิตรอดปลอดภัย ข้อสองนั่นไง รู้สึกปลอดภัยได้รับการคุ้มครอง ข้อสามพัฒนา การศึกษาให้เท่าเทียมทัน ข้อสี่สร้างสรรค์ มีส่วนร่วมออกความคิดเห็น ในเรื่องของเด็ก
สิทธิพื้นฐานนั้นมีอยู่สี่ข้อใหญ่ของพวกเราเด็กพวกเราเด็กพวกเราเด็กทั้งสาวทั้งบ่าวทั้งตัวเล็กทั้งตัวน้อยค่อยๆท่องจำช่วยกันจำช่วยกันจำสิทธิพื้นฐานนั้นมีอยู่สี่ข้อใหญ่ของพวกเราเด็กพวกเราเด็กพวกเราเด็กทั้งสาวทั้งบ่าวทั้งตัวเล็กทั้งตัวน้อยค่อยๆท่องจำต้องช่วยจำช่วยกันจำว่ามีอะไร สิทธิข้อหนึ่ง นั้นมีชีวิตรอดปลอดภัย ข้อสองนั่นไง รู้สึกปลอดภัยได้รับการคุ้มครอง ข้อสามพัฒนา การศึกษาให้เท่าเทียมทัน ข้อสี่สร้างสรรค์ มีส่วนร่วมออกความคิดเห็น ในเรื่องของเด็ก
สิทธิพื้นฐานนั้นมีอยู่สี่ข้อใหญ่ของพวกเราเด็กพวกเราเด็กพวกเราเด็กทั้งสาวทั้งบ่าวทั้งตัวเล็กทั้งตัวน้อยค่อยๆท่องจำต้องช่วยจำช่วยกันจำสิทธิพื้นฐานนั้นมีอยู่สี่ข้อใหญ่ของพวกเราเด็กพวกเราเด็กพวกเราเด็กทั้งสาวทั้งบ่าวทั้งตัว
เล็กทั้งตัวน้อย ค่อยๆท่องจำต้องช่วยจำช่วยกันจำว่ามีอะไร
ค่ะสำหรับเพลงที่นักเรียนได้รับฟังไปนะคะทำให้นักเรียนรู้ว่าสิทธิเด็กมีทั้งหมดกี่ประการคะ มีทั้งหมดสี่ประการนั่นเองค่ะ มีอะไรบ้างนักเรียนไปรับชมกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับสิทธิเด็กนะคะก็จะมีทั้งหมดสี่ด้านด้วยกันนะคะหนึ่งได้แก่สิทธิในการมีชีวิตรอดนะคะหรือว่าสิทธิที่จะมีชีวิตนะคะสองได้แก่สิทธิในการที่จะได้รับการพัฒนานะคะสามสิทธิในการได้รับความคุ้มครองนะคะจากพ่อแม่จากผู้ใหญ่นะคะสี่สิทธิในการที่จะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสิทธิเด็กขั้นพื้นฐานสี่ด้านนะคะ ค่ะสำหรับสิทธิเด็กหมายถึงอะไรนะคะ สิทธิเด็กก็คือสิ่งที่เด็กที่มีอายุตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบแปดปีนะคะ ทุกคนควรได้รับเมื่อเกิดมาแล้วนะคะ จะได้รับทั้งหมดสี่ประเภทด้วยกันนะคะ ที่ครูได้สอนไปนะคะ ดังนั้นนะคะ เด็กทุกคนมีสิทธิตั้งแต่แรกเกิดแล้วนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางการปกป้องคุ้มครองตนเองหรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็กนะคะ ควรปฏิบัติอย่างไรบ้าง นักเรียนมาดูข้อหนึ่งนะคะ เด็กต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี เชื่อฟังพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และประพฤติตนให้อยู่ในกรอบของการเป็นคนดีในสังคมไทยนะคะ สอง ไม่คบบุคคลที่ชักชวนไปในทางที่เสื่อมเสียหรือเข้าไปในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมนะคะ สาม เมื่อพบเห็นผู้อื่นหรือตนเองถูกละเมิดสิทธิเด็กต้องรีบแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องให้ทราบนะคะ เพื่อหาแนวทางการแก้ไขอย่างเช่น พ่อแม่ คนที่เราไว้ใจหรือว่าถ้าใกล้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้นักเรียนรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ทราบนะคะ สี่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและชักชวนกันทำแต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ อย่างเช่น ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดนะคะ เหล้าบุหรี่กัญชานะคะ สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ที่เป็นอบายมุขทั้งหลายนะคะ นักเรียนไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ผิดกฎหมายนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้านักเรียนปฏิบัติตาม สี่ข้อนี้นะคะ นักเรียนก็จะไม่ถูกละเมิดสิทธิเด็กแน่นอนนะคะ นักเรียนอย่าลืมปฏิบัติตามด้วยนะคะ เชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยนะคะ ปัจจุบันนะคะ เด็กในสังคมไทยถูกละเมิดสิทธิเด็กจำนวนมากเลยนะคะ จึงมีมาตรการในการปกป้องคุ้มครองเด็กในสังคมไทยนะคะ มีอะไรบ้างนักเรียนมาดูนะคะ หนึ่ง ผู้ปกครองเด็กจะต้องให้อุปการะเลี้ยงดูนะคะ ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ อบรมสั่งสอนและพัฒนาเด็กตามสิทธิขั้นพื้นฐาน สี่ ประการนะคะ สอง ผู้ปกครองนะคะ ต้องไม่ทอดทิ้งเด็กไว้ในสถานที่รับเลี้ยงเด็กหรือกับบุคคลที่รับจ้างเลี้ยงเด็กนะคะ จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่เด็กทั้งร่างกายและก็จิตใจนะคะ สาม รัฐบาลต้องช่วยรณรงค์นะคะ และส่งเสริมความมั่นคงของสถาบันครอบครัวนะคะ รวมทั้งนะคะ การปกป้องไม่ให้เด็กถูกทารุณกรรม และก็ตกเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆนะคะ สี่ ทุกคนต้องช่วยกันสอดส่องดูแล ปกป้องไม่ให้มีการละเมิดสิทธิเด็กเกิดขึ้นนะคะ ถ้าหากพบเห็นนะคะ การละเมิดสิทธิเด็กต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ถ้าอยู่ใกล้สถานีตำรวจนะคะ ถ้านักเรียนอยู่ใกล้กับบุคคลที่ไว้ใจได้ ผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจได้หรือว่าพ่อแม่ อันดับแรกนักเรียนก็ต้องแจ้งพ่อแม่ให้ทราบก่อนเลยนะคะ อ่า ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าคนที่นักเรียนเนี่ยนะคะ อ่า ไปแจ้งนะคะ ดำเนินการทันทีเลยนะคะ อย่าปล่อยไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยนะคะ ส่วนสิทธิเด็กพึงได้รับตามกฎหมายนะคะ นักเรียนย้อนไปดูคลิปวิดีโอที่ครูส่งให้นะคะ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ สำหรับในคาบนี้นะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะคะ กรุณาเขียนตัวบรรจงด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ นักเรียนนะคะ จากที่ครูได้สอนไปนะคะ สิทธิเด็กนะคะ ก็จะมี สี่ ประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง ได้แก่สิทธิที่จะมีชีวิตนะคะ สอง สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง สาม สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา สี่ สิทธิที่จะมีส่วนร่วมนะคะ ในกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนเปิดย้อนไปดูหน้า หนึ่งร้อยสิบหก ก็ได้นะคะ และทีนี้นะคะ ทำกิจกรรมหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด ควบคู่กันไปด้วยนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ กิจกรรมหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้และตอบคำถามนะคะ แล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลมนะคะ นักเรียนมาดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อนเลยนะคะ เดนายเรียนจบชั้น ป หก นะคะ แต่พ่อแม่ไม่ให้เรียนต่อแล้วนะคะ เพราะต้องการให้ออกมาช่วยครอบครัวทำงานนะคะ แสดงว่าเดนายเนี่ยไม่ได้เรียนต่อเลยตั้งแต่เรียนจบ ป หก ใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อหนึ่งเขาถามว่าเดนายไม่ได้รับสิทธิในด้านใด ด้านใดคะนักเรียน เรียน เรียนจบชั้น ป หก แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อ ดังนั้นเดนายไม่ได้รับสิทธิในด้านการพัฒนานะคะ เพราะว่าสิทธิในด้านการพัฒนาจะเป็นเกี่ยวกับการศึกษานะคะ อ่า ให้นักเรียนเขียนไปเลย สิทธิที่จะได้รับการพัฒนานะคะ เพราะว่านะคะ เดนายนะคะ จบ ป หก แล้วก็ถูกใช้งานแล้วนะคะ ไม่ได้เรียนต่อนะคะ ไม่ได้จบตามกฎหมายกำหนดนะคะ เรียนขั้นต่ำนะคะ สิบสอง ปีนะคะ อ่า ทีนี้ข้อสอง เพราะเหตุใด อ่า นักเรียนตอบไปเลยนะคะ อ่า มีสองช้อยนะคะ ให้เช็คถูกในวงกลมนะคะ อ่า หนึ่งจุดสอง นักเรียนมาดูข้อต่อไปเลย รุจิรามีอาการเจ็บป่วยด้านโรคไข้เลือดออกนะคะ แต่ผู้ปกครองไม่มีเวลาพาไปพบแพทย์ จึงบอกให้รุจิราหายารับประทานเองนะคะ อ่า ข้อหนึ่งเขาถามว่า รุจิราไม่ได้รับสิทธิในด้านใด อ่า นักเรียนก็เปิดไปดูหน้า หนึ่งร้อยสิบหก ก็ได้ค่ะ ว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนักเรียนเป็นด้านใดนะคะ อ่า เขียนลงไปเลยนะคะ เป็นด้านใด สอง เพราะเหตุใด นักเรียนเช็คถูกหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ อ่า หนึ่งจุดสาม นะคะ เด็กหญิงปลาต้องย้ายมาอยู่กับป้า เนื่องจากพ่อแม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ นางปลานีซึ่งเป็นป้าได้ให้เด็กหญิงปลาช่วยทำงานในร้านอาหาร ซึ่งเปิดขายในเวลากลางคืนนะคะ และให้ทำงานบ้านในเวลากลางวัน เด็กหญิงปลาเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือเลยนะคะ ต้องทำงานหนักทุกๆวันเลย ถ้าเป็นนักเรียนจะไหวไหมนะคะ อ่า วันใดที่เด็กหญิงปลาไม่สบายและไม่สามารถช่วยงานในร้านได้ ป้าก็จะทุบตีและไม่ให้รับประทานอาหารเลยนะคะ แสดงว่าจากกรณีที่ครูอ่านนะคะ เป็นกรณีเด็กหญิงปลา นักเรียนมาตอบคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กหญิงปลาถูกละเมิดสิทธิเด็กในด้านใด อ่า มีทั้งหมดนะคะ สามด้านด้วยกันนะคะ เขียนลงไปเลย มีสามด้านเลยนะคะ มีสามประเภทเลยนะคะ เขียนลงไปเลยนะคะ ทั้งทุบตีนะคะ ทั้งไม่ให้รับประทานอาหารนะคะ ทั้งใช้แรงงานนะคะ และก็นะคะ เด็กหญิงปลาเนี่ยเขาไม่ได้เรียนหนังสือด้วยนะคะ ให้นักเรียน อ่า เช็คถูกนะคะ เพราะเหตุใดนะคะค่ะ สำหรับกิจกรรมหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ระบุสิทธิ สี่ ประเภทที่ครูได้สอนไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ คิดวิเคราะห์นำมาใส่ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าอยู่ในสิทธิประเภทใดนะคะ สมมุติข้อหนึ่งนะคะ ทำให้มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น ก็คือเกี่ยวกับศักยภาพนะคะ ในความคิดต่างๆนะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับด้านการศึกษาใช่ไหมคะ ดังนั้นด้านการศึกษาเป็นสิทธิในด้านใดคะ ระหว่างสิทธิที่จะมีชีวิต สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา สิทธิที่จะมีส่วนร่วม คิดสิคะ อ่า นะคะ ก็คือสิทธิที่จะได้รับการพัฒนานะคะ อ่า มนุษย์เรานะคะ ต้องมีการพัฒนานะคะ ถึงจะมีความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะคะ อ่า สอง นักเรียนดูนะคะ เขาถามว่า ทำให้ได้รับการยอมรับมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น แสดงว่า อ่า คิดเองตอบนะคะ สาม ทำให้มีความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตนะคะ ไม่ให้ใครมาตีมาต่อยหรือว่ารังแกด้วยการทุบตีนะคะ อ่า สี่ ทำให้มีชีวิตมีการเจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ คือด้านใดนะคะ มี ปัจจัยสี่ครบพร้อมนะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ คือด้านใดนะคะ คือสิทธิด้านใด เขียนลงไปเลย แต่ละข้อนะคะ นักเรียนในสี่ข้อนะคะ จะไม่ซ้ำกันนะคะ สิทธิแต่ละประเภทไม่ซ้ำกันนะคะ อ่ะ ต่อไป ถ้าไม่มีการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐาน จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเด็กอย่างไร ถ้าไม่มีกฎหมายคุ้มครองนักเรียนเลยนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวนักเรียน อ่ะ เขียนไปเลยนะคะ อาจจะทำให้เราถูกละเมิดสิทธิเด็กนะคะ อาจจะทำให้เด็กเนี่ยอยู่อย่างไม่ปลอดภัยนะคะ ไม่มีความสุขเลยก็ได้นะคะ เขียนสั้นๆ อ่ะ ต่อไปนะคะ เขาให้นักเรียนวิเคราะห์นะคะ สถานการณ์ที่กำหนดมาให้นะคะ ก็คือ เด็กชายธนา หายออกไปจากบ้านเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ผู้ปกครองได้รับแจ้ง แจ้งความนะคะ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ตำรวจและชาวบ้านรวมตัวกันช่วยกันตามหานะคะ เวลาผ่านไปสามเดือนนะคะ ได้มีคนพบเห็นธนานั่งขอทานอยู่บนสะพานลอยนะคะ ตามร่างกายของธนาเนี่ยนักเรียนนะคะ มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ อาจจะโดนทุบตีนะคะ ถูกทำร้ายทารุณกรรมต่างๆ ร่างกายก็บอบช้ำนะคะ บอบช้ำต่างๆนะคะ อ่า ผู้ที่พบเห็นจึงได้นำตัวเด็กชายธนาไปส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และแจ้งให้ผู้ปกครองมารับตัวเด็กชายธนา แสดงว่าเด็กชายธนาเนี่ยถูกนำตัวไปเป็นขอทานนั่นเองนะคะ อ่า ดังนั้นคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กชาย เด็กใน ในข่าวเนี่ยนักเรียน ก็คือเด็กชายธนาถูกละเมิดสิทธิอย่างไร ก็คือถูกละเมิดสิทธิอย่างไรคะ เขาได้ถูกลักพาตัวไปเป็นขอทานนั่นเอง อ่ะ เขียนลงไปนะคะ อ่ะ สอง การถูกละเมิดสิทธิดังกล่าวมีสาเหตุเกิดจากอะไร อ่ะ นักเรียนก็คิดสิ การที่เด็กชายธนาถูกจับตัวไปอ่ะ เพราะอะไร นะคะ เพราะอาจจะถูกคนแปลกหน้าหลอกหรือเปล่านะคะ หรือว่าเชื่อคนง่ายนะคะ สาม นักเรียนมีแนวทางช่วยเหลือเด็กก็คือ นักเรียนมีแนวทางช่วยเหลือเด็กชายธนาเนี่ยอย่างไรนะนักเรียนเมื่อถูกละเมิดสิทธิเด็ก อาจจะแจ้งมูลนิธิหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อช่วยเหลือเด็กนะคะก็ได้ หรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เขาให้นักเรียนบอกวิธีการปกป้องคุ้มครองตนเอง และผู้อื่นจากการถูกละเมิดสิทธิเด็กนะคะ อ่า มีทั้งหมด ห้า ข้อให้นักเรียนใส่ไปเลยนะคะ อ่า อย่างเช่น นักเรียนจะปกป้องคุ้มครองตัวเองไม่ให้ถูกคนอื่นมาละเมิดสิทธิเด็ก เราอยู่ในวัยเด็กนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึง สิบแปด ปี นักเรียนมีวิธีป้องกันตัวเองยังไง อย่างเช่น ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนแปลกหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าไม่แต่งกายล่อแหลม หรือว่าระมัดระวังตนเองอยู่เสมอนะคะ หรือว่าไม่ออกไปนอกบ้านในเวลากลางคืนนะคะ อ่า หรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ่า แล้วแต่นักเรียนจะเขียนนะคะ ส่วนข้อ ห้า ให้นักเรียนสรุปเหมือนเดิมนะคะ สรุปสั้นๆ ว่าเรียนแล้วได้ความรู้อะไรบ้างนะคะค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบทดสอบท้ายบทนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะคะ ถ้าครูให้ส่งนะคะ ให้นักเรียนส่งสองหน้านี้มาด้วยนะคะ เพราะว่าครูจะนำไปตรวจเองนะคะ ว่าได้กี่คะแนน ครูก็นำไปเป็นคะแนน สิบ คะแนนในการสอบท้ายบทแต่ละบทเลยนะคะ ให้นักเรียนทำเต็มที่นะคะ แบบทดสอบหลังเรียน ส่วนงานนะคะ ครูจะให้คะแนนตามความเรียบร้อยของงาน และก็การส่งงานสม่ำเสมอนะคะ ถ้านักเรียนอยากได้คะแนนดีๆ นักเรียนต้องทำงานเรียบร้อย และก็ส่งงานตรงเวลานะคะ อย่าค้างงานนะคะ เพราะว่างานไม่ได้ยากเลยนะคะ ง่ายๆ สำหรับคาบนี้นะคะ อย่าลืมทำงานให้เสร็จนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ